เฒ่า ขอเงินแหน่จัก 100
เจ้าสิเอาไปหยัง
เอ้า ข้อยออกไปข้างนอกหาหมู่ ข้อยจะได้เป๊กได้โก้งนี่นะ
โอ้ย เงินเดี๋ยวข่อยสิออกไปซื้อของนะ มันสิบ่พอ อยากได้อีหลีติ เอ้า คันอยากได้อีหลี ข่อยมีแก้วอยู่สามแก้วนี่
เฮ็ดหยัง
เอาเงินวางไว้นี่ คันเจ้าเอาแก้วตั้งได้นี่ บ่หล่นจังซี้
โอ้ย
ข่อยให้ไปเลย 500 บ่ให้ดอก 100 หนึ่ง ให้ไป 500 เลย
ยากจังเดี๋ยวนี้ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ เห็นบ่ เบิ่งเด้อ เฮ็ดให้เบิ่ง เนี่ย โอ้ย นั่น เห็นบ่ เฮ้ย 500 เห็นบ่ นี่ 100 หนึ่ง นี่ 400 หวาย ไปก่อนแล้ว เอ้ย
โอ้